แต่ใจใจฉันยังมีเธอ คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน เปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นสู่กันฟัง คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคน ห่วงใยกัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวทุกคนทางนี้เธอยังขาดอะไรไหม เธอสู้ไหว หรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังมีฉัน อยู่ทั้งคน ไม่มี ก็คงต้องมีสักวัน มันทุ่มเทเพียงใดกว่าจะได้มา เส้นใจ ไม่มาต้องไปหามันไม่มีท้อ ที่มา รู้ดีไม่รู้ที่ไปเรา เลือกได้จะเป็นเช่นไร เลือกได้จะทำตามใจโดยตัวของเรา
สวัสดีค่ะ
เข้าพิธีเปิดนะคะ ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ รับชมการแสดงทั้งสองชุด โดยการแสดงชุดแรกมีชื่อว่า ทัพกระบี่ผ่านราบ จากโรงเรียนประชาบดีจำนวนนักแสดง สิบ คนค่ะ ขอขอบคุณโรงเรียนประชาบดีและนักแสดงทั้งสิบคนค่ะ
ปรากฏภาพลักษณ์แห่งจันทราส่องสะท้อนนวลใยเรืองประภัส ทบดวงดารา เปล่งปรากฏงดงามราวกับภาพฝัน สายแสงแห่งดวงจันทร์จึงส่องฟ้า ส่องหล้า และส่องสะท้อนวันเวลาอันเรืองงามของความเป็นไทย แสงจันทร์ที่ทอฉายคุณค่าไทย และแสงจันทร์ที่ทอฉายคุณ
ขอขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะจากการแสดงหุ่นคนชื่อชุดวิลาศลักษณ์สุภเลิกเบิกอมรจากมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรตินะคะ
ผมนายองครักษ์ทองนิรมนนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีนะครับขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับที่ได้ให้กรุณาให้เกียรติมาเป็น มาร่วมนะครับในงานวันคนพิการ นะครับสากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้นะครับ ครับจังหวัดปทุมธานีนะครับก็ให้ความสำคัญนะครับกับการพัฒนาสังคมนะครับโดยการส่งเสริมฟื้นฟูและพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับของผู้ด้อยโอกาสในทุกๆกลุ่มเป้าหมายนะครับเช่น เด็กสตรีผู้สูงอายุรวมถึงคนพิการนะครับ ในงานวันคนพิการสากลประจำปีนะครับเป็นโครงการสำคัญโครงการหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมให้คนพิการได้สร้างสรรค์ในโอกาสที่ท่านได้เดินทางมาเยี่ยมเยือนในจังหวัด ปทุมธานีนี้นะครับก็ขอกราบขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับและ
และกระตุ้นให้เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการในทุกมิติทางด้านการศึกษา การทำงาน และการใช้ชีวิตในสังคมอย่างเท่าเทียม โดยศึกษากลุ่มนี้สามารถเข้าถึงโอกาสทางการศึกษา และพัฒนาศักยภาพของตนเองได้อย่างเต็มที่ ดิฉัน
ในโอกาสสำคัญ ของวันคนพิการสากลประจำปี สองพัน สองห้าหกเจ็ด นี้ข้าพเจ้า รู้สึกเป็นเกียรติ อย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสกล่าวสาร ถึงพี่น้อง คนพิการ ภายใต้หัวข้อ ส่งเสริมการเป็นผู้นำคนพิการเพื่ออนาคตที่ครอบคลุมและยั่งยืน ซึ่งสะท้อนถึงพลังและศักยภาพของคนพิการ ในฐานะผู้นำที่สามารถเปลี่ยนแปลงและขับเคลื่อนสังคม ให้มีความเท่าเทียม ควบคุมและยั่งยืนมากยิ่งขึ้น ในหัวข้อปีนี้ ไม่ได้เป็นเพียงแนวคิด แต่เป็นการย้ำถึงบทบาทสำคัญของคนพิการ ในกระบวนการการตัดสินใจ ได้ทุกระดับตั้งแต่ชุมชนท้องถิ่น จนถึงเวทีโลก เพื่อให้เป้าหมายของการพัฒนา ที่ยั่งยืน ในพศ สองพันห้าร้อยสามสิบ เป็นจริงได้ทุกมิติ ในนามสมาคมคนพิการปทุมธานี ในฐานะองค์กรที่ทำหน้าที่ผลักดันนโยบายและพิทักษ์สิทธิของคนพิการ ยังคงมุ่งมั่นทำงานเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลง ที่ยั่งยืน ข้าพเจ้าขอเน้น ย้ำย้ำถึงเป้าหมายสำคัญที่เราทุกคนต้องร่วมกันขับเคลื่อน ได้แก่ส่งเสริม ผู้นำคนพิการ ไม่เพียงแต่ในด้านงานคนพิการเท่านั้น แต่ต้องรวมถึงทุกมิติ ด้านเศรษฐกิจ และสังคมและการเมือง สอง สร้างสังคมเพื่อคนทั้งมวล โดยการจัดอุปสรรค ที่ขวางกั้นคนพิการในการเข้าถึงโอกาส และสภาพแวดล้อมต่างๆโดยเฉพาะ ด้านการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารและการสื่อสาร สาม สนับสนุนมี สนับสนุนมีส่วนร่วมของคนพิการในกระบวนการตัดสินใจ เพื่อให้เสียเพื่อให้เสียงของคนพิการ ได้รับ ฟังและนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง สี่ เสริมสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับสิทธิของคนพิการ ให้เป็นที่เข้าใจในสังคมอย่างแพร่หลาย ห้า เฉลิมฉลองความสำเร็จ ของคนพิการ ที่ได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถ และพลังแห่งความมุ่งมั่น ข้าพเจ้าในฐานะตัวแทน คนพิการ ขอใช้โอกาสนี้กล่าวถึงความสำคัญ ของการส่งเสริมการใช้ภาษามือและการพัฒนาบริการ ล่ามภาษามือที่มีคุณภาพ เพื่อให้คนหูหนวกในประเทศไทย สามารถสื่อสารและมีส่วนร่วมในสังคมได้อย่างเต็มที่ พี่น้องคนพิการที่เคารพ ทุกวันนี้การสร้างสังคมเพื่อคนทั้งมวลไม่ใช่หน้าที่ของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแต่เป็นความรับผิดชอบร่วมกันคนทุกคน ข้าพเจ้าขอเชิญชวน ทุกท่านมาร่วมมือกันมาเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงสังคมไทย ให้เป็นสังคม ที่ไม่มีที่ไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลัง สุดท้ายนี้ ข้าพเจ้าขอบคุณท่านที่มีส่วนร่วมใน การเพิ่มโอกาสและสร้างเสริมคุณค่า คนพิการในสังคมที่เท่าเทียม และขอส่งกำลังใจ ให้พี่น้องคนพิการ ทุกคนในการเดินหน้าสู่ความสำเร็จ ได้ทุก ด้าน ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ตำแหน่ง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีในสมัยที่หนึ่งนะครับแล้ววันนี้เพิ่งกลับมาทำหน้าที่ในสมัยที่สองได้ยังไม่ทันถึงสองเดือน นะครับผมถือว่าการจัดงานในวันนี้นั้นเนี่ยเราให้ความสำคัญ อย่างมากต้องเรียนท่านรัฐมนตรีและท่านผู้มีเกียรติว่า คนพิการในปทุมธานีนั้นเนี่ย ตามที่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดได้รายงานไปแล้วนะครับที่ขึ้นทะเบียนไว้เนี่ย สองหมื่นสามพัน แต่ที่จริงแล้วที่ไม่ขึ้นทะเบียนก็ยังมีอีกมากกว่านั้น นะครับโดยเฉพาะผู้พิการ หลายๆทั้งเจ็ดประเภท นะ ผมยืนยันว่า รถเข็นในปทุมธานีนั้นในช่วงในช่วงสามปี คนพิการที่ต้องการใช้รถเข็นมนุษย์ล้อนั้นเราสามารถมีรถเข็นให้ทั้งหมดนะครับโดยจัดโครงการต่างๆโดยไม่ใช้งบประมาณของรัฐบาล นะฮะนอกจากนี้ผู้พิการทางสายตานะครับเรายังจัด นะฮะจัดหาไม้นำทางรุ่นใหม่ นะครับที่สามารถพับเก็บได้ นะครับทุกคนต้องมีในปทุมธานีอันนี้โดยการที่ไม่ได้ใช้งบประมาณเราใช้ใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวในการจัดหางบประมาณมาให้นะครับผมต้องเรียนว่าวันนี้หลายๆภาคส่วนที่มาเราเห็นว่าวันนี้เป็นวันงานที่จัดจัดงานเพราะว่า ทุกคนให้ความสำคัญจริงๆนะแล้วเราก็กำลังดำเนินการร่วมกันกับองค์กรต่างๆ
เรียน เรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีนะครับ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างอาจารย์ที่รักของหลานนะครับ ท่านนายกเหล่ากาชาด ท่านผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับท่านปลัดกระทรวงท่านผู้บริหารกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ครับพี่น้องอาสาสมัคร พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ปทุมธานีนะครับพี่น้องคนพิการแล้วก็ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ไม่ไม่ได้เสียนะครับ ทำได้เท่านี้แหละ คือจับเขามาอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่า สิ่งที่ผมทำนะครับต้องบอกว่าเรียนพักรักจำก็เป็นการแสดงให้เห็นครับว่าวันนี้ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เรา เราจะยื่นมือเข้าไป นอกจากรู้เรื่องงานแล้วแล้ว เราจะต้องรู้สึก ถึงว่าพี่น้องคนพิการนั้นเดือดร้อนอย่างไร แล้วก็มีความต้องการอะไรบ้าง สิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้ตลอดหนึ่งปีกับอีกสี่เดือนที่ ทำงานในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม ก็คือว่าคนพิการ เกลียดที่สุดครับ เวลาบอกว่าทำงานช่วยคนพิการแล้วได้บุญ เพราะเขาบอกว่าเขายังไม่ตาย ไม่ต้องทำบุญให้ แต่สิ่งที่คนพิการต้องการที่สุดก็คือโอกาส โอกาสที่จะได้ใช้ชีวิต อย่างเป็นอิสระ ไม่ต้องพึ่งพาใคร ไม่ต้องเป็นภาระของใคร แล้วก็สามารถที่จะเป็นกำลังสำคัญที่จะมาพัฒนาประเทศไทยของเราให้เดินไปข้างหน้าด้วยกัน โดยที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ในวันนี้ผมเองต้องขอขอบคุณครับ ท่านนายกการบริหารส่วนจังหวัด กับปทุมธานีอาจารย์ที่รักของหลานที่ ได้ให้เกียรติเชิญผมมาเป็นประธานในวันนี้ แล้วก็ยังให้พรนะครับว่าถ้ายังเป็นรัฐมนตรีอยู่ก็จะมาทุกปีก็ขอให้ได้มาให้อาจารย์ทุกปีนะครับ ที่สำคัญที่สุดคือ ท่านมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะทำให้พี่น้องคนพิการกว่า สองหมื่น ชีวิต ในจังหวัดปทุมธานีนั้น สามารถที่จะมีคุณภาพชีวิต ได้เหมือนกับคนปกติทั่วไป เพราะว่าวันนี้ครับจังหวัดปทุมธานีเป็นอีกหนึ่งจังหวัดครับที่มีศักยภาพเป็นอย่างยิ่ง การที่ประเทศไทยของเราจะเดินไปข้างหน้า เราจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องมีกำลังของพี่น้องประชาชนทุกๆคน ผมเชื่อว่าวันนี้ทุกท่านทราบกันดีอยู่แล้วว่าประเทศไทยของเราเป็น สังคมสูงอายุโดยสมบูรณ์แบบ ก็คือมีผู้สูงอายุนะครับเกินกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป บวกกับการที่เรามีเด็กเกิดใหม่น้อยลงน้อยลงน้อยลงนั้น มันทำให้จำนวนแรงงานที่จะอยู่ในวัยทำงานของประเทศไทย น้อยลงไปทุกวันทุกวัน ดังนั้นจำเป็นมากครับที่เราจะต้องอาศัยกำลังกายกำลังใจกำลังสมองพลังจากทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็น พี่น้องผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นคนวัยทำงาน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องคนพิการทุกๆประเภท พี่น้องคนพิการนั้นไม่ได้เป็น คนที่ด้อยโอกาสนะครับ แต่ว่าสังคมพลาดที่จะให้โอกาสกับพวกเขาเหล่านั้น ในการที่จะให้พวกเขาเหล่านั้นได้เป็นทรัพยากรมนุษย์ที่สำคัญของประเทศไทย ผมเองได้มีโอกาสทำงานกับพี่น้องคนพิการ ผมเองได้มีโอกาสเอาผ้าปิดตา แล้วก็เดินข้ามสี่แยกราชประสงค์ตอนกลางวัน ผมเองได้มีโอกาสนั่งในรถวีลแชร์ แล้วก็เข็นตัวเองขึ้นรถไฟฟ้า แล้วก็เดินแล้วก็ไปตามทาง ได้ลองเข็นรถเข็นขึ้นเครื่องบินด้วย และที่สำคัญได้เคยมีโอกาสพาคนพิการไปเรียนดำน้ำ ได้เห็นครับว่าศักยภาพของคนพิการประเทศไทยนั้น ไม่ได้น้อยกว่าคนอื่นในทั่วโลกเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาเรามีการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติ ไม่ว่าจะเป็นเอเชียนเกม โอลิมปิกเกม หรือแม้แต่ซีเกม เราจะเห็นว่าพี่น้องคนพิการของประเทศไทยนั้นนะครับ ในกีฬาพาราลิมปิกนะครับ หรือว่าเอเชียนพาราเกม จะสามารถทำผลงานได้ดีกว่านักกีฬาคนปกติทั่วไป สะท้อนให้เห็นว่าพี่น้องคนพิการในประเทศไทยนั้น มีความสามารถและที่สำคัญทุกท่านเป็นกำลังในการที่จะทำให้ประเทศไทยของเรานั้นพัฒนาก้าวหน้าไปด้วยกัน กระทรวงพมหน้าที่ของพวกเราในวันนี้ นอกจากจะทำงานเรื่องสังคมสงเคราะห์แล้วเรามีหน้าที่ในการที่จะดึงเอาศักยภาพของพี่น้องในกลุ่มเปราะบางทุกๆกลุ่มครับ ขึ้นมาเป็นกำลังในการที่พัฒนาประเทศ แน่นอนย่อมมีพี่น้องบางกลุ่มที่จะต้องได้รับการช่วยเหลือเป็นพิเศษ แต่ผมเชื่อว่าหลายท่านในที่นี้ยังมีศักยภาพที่สังคมยังไม่รู้ ศักยภาพที่ยังสามารถดึงออกมาใช้เป็นพลังให้กับจังหวัดปทุมธานีได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำงานของกระทรวงพมในวันนี้ครับ เราจะทำให้คนทุกคนในประเทศไทยที่เมื่อก่อนนี้เราชอบเรียกกันว่ากลุ่มเปราะบาง เราจะมาเสริมใยเหล็กให้กับกลุ่มเปราะบาง เพราะทุกท่านไม่ใช่คนเปราะบางครับ ทุกท่านเป็นคนที่มีความอดทน ทุกท่านเป็นคนที่มีความพยายามมากกว่าคนทั่วไปอีก ผมก็เลยสงสัยประจำนะครับว่าเวลาเรียกพี่น้องกลุ่มเปราะบาง เขาเปราะบางตรงไหน เพราะเขาเข้มแข็งแล้วก็มีกำลังกายกำลังใจมากกว่าคนปกติทั่วไปเสียอีก ที่สำคัญเมื่อสักครู่ดีใจเป็นอย่างยิ่งครับที่ท่านนายกได้บอกว่าจะทำให้จังหวัดปทุมธานีนั้นมีอารยสถาปัตย์นะครับทำให้พี่น้องคนพิการสามารถเดินทางได้ไม่แตกต่างกับคนทั่วไป และรถเข็นวีลแชร์ในจังหวัดปทุมธานีนั้นทุกคนนะครับมีกันเกือบหมดแล้ว ไม้เท้าขาวอีกต่างหากทำให้คำกล่าวที่เขาเตรียมมาให้หลานเมื่อสักครู่เนี่ย บอกว่าปีนี้เป็นปีมหามงคลที่กระทรวงพมนะครับได้มีโครงการจัดหากายอุปกรณ์ เจ็ดหมื่นสองพัน ชุดเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบนะครับแล้วก็จะขอฝากไปยังพี่น้องคนพิการในจังหวัดปทุมธานีว่าถ้าท่านยังขาดอะไรขอให้รีบบอกมา ก็ไม่รู้จะบอกยังไงแล้วเพราะว่าท่านนายกมีให้ไปหมดแล้วนะครับแล้วก็ต้องบอกว่า ขอแสดงความยินดีครับกับพี่น้องคนพิการในจังหวัดปทุมธานีที่ท่านมีผู้นำที่ใส่ใจ ที่ให้ความสำคัญ และคอยดูแลพี่น้องประชาชน อย่างเรียกว่าทุกถ้วนหน้าโดยที่ไม่แบ่งใครนะครับแล้วก็ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ดังนั้นในปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งครับที่ผมรู้สึกดีใจได้ที่ได้รับคำเชิญจากอาที่รักของผมเพราะว่าผมกับท่านนายกนั้นรู้จักกันมาตั้งแต่ผมยัง เป็นเด็กๆตัวเล็กๆเดินตามพ่อบรรหารอยู่วันนี้มารับตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีนะครับท่านนายกหรืออาแจ๊ดของหลานนั้นมารับตำแหน่งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีแต่ว่าจะนายกหรือจะรัฐมนตรีอะไรก็แล้วแต่ สองคนนี้คนที่ชื่อคำรณวิทย์กับคนที่ชื่อวราวุธก็เป็นอาเป็นหลานกันอยู่อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับอาครับ และที่สำคัญนะครับได้มีโอกาสมาพบปะกับพี่น้องคนพิการในจังหวัดปทุมธานีอีกครั้งหนึ่งในวันคนพิการสากลรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าปีหน้าจะได้มีโอกาสมาเปิดงานนี้อีกก็แปลว่าผมก็ยังจะเป็นรัฐมนตรีอยู่ตามที่ท่านนายกได้ให้พรไว้เมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็พูดมาก็เยอะแล้วยังเหลือการมอบรางวัลอีกเยอะมากมายนะครับขออนุญาตใช้โอกาสนี้ครับ เป็นตัวแทนท่านพี่น้องคนพิการและท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านณที่นี้เปิดงานวันคนพิการสากลจังหวัดปทุมธานีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านในการจัดงานและเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องคนพิการทุกๆคนครับขอบคุณครับ
ค่ะในลำดับต่อไปนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ขอเชิญให้สัญญาณกรมประชาสัมพันธ์นกแก้วนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับ พิธีเปิดอย่างเป็นทางการในงานวันคนพิการสากลจังหวัดปทุมธานีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ รองศาสตราจารย์ดรศศิธรจันทมฤกษ์นะคะท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดปทุมธานีนะคะท่านร้อยตำรวจเอกดรติลุกทุกกระจ่างท่านนายกเทศมนตรีนครรังสิตให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกันทางด้านบนเวทีด้วยค่ะ และท่านผู้ช่วยอธิการบดี ภาพในชุดที่สองนะคะขอ องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ผู้รับมอบโดยท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีค่ะ เหมือนการถ่ายภาพครอบครัวนะคะ
แห่งดังนี้ อันดับที่หนึ่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านชาง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านฉางค่ะ อันดับที่สอง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางแขง อันดับที่สาม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ่อเงิน
ลำดับที่สี่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบึงน้ำรัก สถานีอนามัยสมเด็จย่า แปดสี่ ค่ะ ลำดับที่ห้า โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบึงคอไหสอง หมู่ที่ห้าค่ะ และลำดับที่หก โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบึงกาสามสอง
บริษัท เจ ไอ บี คอมพิวเตอร์กรุ๊ปจำกัดค่ะ ลำดับต่อไป มอบโล่เกียรติคุณอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดปทุมธานี เชี่ยวชาญด้านคนพิการจำนวน เก้า ราย อันดับที่หนึ่ง นางสาวนงนุชบัวโรย อันดับที่สอง นางสุภาพรบไพรี อันดับที่สาม นางสุนันทาเชยชม อันดับที่สี่ นางนรมน อินทองน้อย
หนึ่งสอง ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ได้
อันนี้เป็นรอบที่เครือข่ายกันนะครับที่จำได้ใช่ไหมครับ ใช่ใช่ใช่ขอบคุณมากขอบคุณมาก
อันนี้ก็ได้อันนี้เป็นของที่ระลึกของสมาคม
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายทางไหนเอ่ยขอบคุณมากนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะทีมงานเก่งๆกันทั้งนั้นเลยขอบคุณมากขอบคุณ
ได้ครับ
ครับ มองกล้องครับท่านครับ
ได้ครับได้ครับ
ขออนุญาตบันทึกภาพครับ
ได้ครับ
ถ่ายรูปกันครับมามองกล้องครับขออนุญาตบันทึกภาพครับ
โอเคครับกล้องนี้นะครับกล้องนี้นะครับหนึ่งสองสามอีกหนึ่งภาพครับหนึ่งสองขอบคุณครับ